สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้พ่อใหญ่ศักดิ์.ชาแนล สิพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ต้นทุเรียนเนาะ พ่อใหญ่ศักดิ์ปลูกทุเรียนได้ประมาณ4 เดือนเนาะ กำลังงามเลยพี่น้อง ปลูกต้นฝน กำลังงาม ใบเขียวแตกยอด กำลังแตกยอดเลยพี่น้องกำลังงาม เนาะ วันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ต้นทุเรียน4 เดือน ทุเรียน4 เดือนงามปานใดพี่น้องว่า ขึ้นประมาณ เมตรกว่าๆแล้วเนาะ วันนี้สิมากบเหง้า สิมากบเหง้าทุเรียน หลังจากฝนเบิดแล้ว ดินมันอยากแห้ง ดินแห้งเวลาเรารดน้ำมันน้ำสิไหลออก น้ำสิไหลออกเนาะ อันนี้พ่อใหญ่ศักดิ์ว่าสิเอาดินมารอบ เหง้าทุเรียน รอบเหง้าทุเรียนแล้วก็สิหาหญ้ามาคลุมเนาะหญ้ามาคลุมแบบนี้ ไปเบิ่งกันพี่น้อง ว่าสิเฮ็ดแบบใด คลุมเหง้าทุเรียนบ่ให้มันแห้งเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกัน ในพวกกี้นึงไปแล้วพี่น้อง ตักเอาดิน คลุมเหง้าทุเรียน ดินมากรอบโค่นเหงาสิพี่น้องนี่ รอบโค่นนะพี่น้องรอบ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  กันดินกันน้ำไหลออก ได้รอบเงาแบบนี้แหละเพื่อนๆ รอบเงาทุเรียน หลังจากเขาโค่นเรียบร้อยแล้ว ตบๆให้มันแน่นๆจักหน่อย ตบๆๆให้ดินแน่นๆ น้ำจะบ่ได้ซึมออกนะ น้ำไม่ซึมออกหลังจาก กบแน่นๆแล้วเนาะ เอาคือเริ่มเสียดหญ้าที่เขาตัดนะ คุ้มรอบเหงามัน คุ้มรอบเหง้า กันหน้าดินแห้งนะ กันหน้าดินแห้ง ทุเรียนเขาจะบ่ได้แห้งไว ตกแน่น หลังจากนั้น ก็น้ำมาลดพี่น้อง พ่อใหญ่ศักดิ์บ่ทันได้ แล่นท่อน้ำสปริงเกอร์ ก็เลยใส่ คูน้ำก่อนเนาะ เอาคูน้ำตักน้ำมาลด ลดเหงา ดินก็สิได้ซุ่มเนาะ ลดต้นพร้อมพี่น้อง ลดต้นลดเหงา เอาหญ้าคลุมไว้ หน้าดินจะบ่ได้แห้ง ลดเบิดเลย คู่หนึ่งลดเบิดเลย จะได้ซุ่มโดนๆ เรียบร้อยไปต้นหนึ่งแล้วพี่น้อง มาเบิ่งบัดนี้ ดินก็จะได้ซุ่มดี เนาะ หญ้าปกคลุมไว้เรียบร้อย ดินเฮาจะบ่ได้แห้ง กะปลูกหลายอยู่พี่น้อง ปลูกหลายอยู่ โอ้ แถว ทุเรียน ก็สิประมาณไร่หนึ่งเนาะ ปลูกไร่หนึ่ง ฝั่งทางพุ้นก็สิเป็นอ้อยเนาะ เป็นป่าอ้อย ช่วงนี้ว่างประมาณไร่หนึ่ง ดินว่างไร่หนึ่งก็เลยทำการปลูกทุเรียนซะเลย พี่น้อง เป็นแถวพุ้นละ แถวยาวพุ้น ด้านนั้นก็ป่าอ้อยอ้อม อ้อมไปพุ้น เนื้อที่ก็ประมาณไร่หนึ่งแหละเพื่อนๆ ทางนั้นก็เป็นป่ายางเนาะ นี่ก็ได้กรีดยาง กรีดหยัง ช่วงนี้ว่าง อ้อม ทางนั้นอ้อมก็เป็นป่าพร้าว ป่าพร้าวน้ำหอมพี่น้อง พร้าวน้ำหอม สำหรับคลิปนี้ ก็ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พ่อใหญ่ศักดิ์.ชาแนล นี่เด้อครับเด้อ คลิปนี้ส่ำนี้กันครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไป กบ เหง้าทุเรียนต่อเนาะ คลิปนี้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ